Announce แปลว่าประกาศ announce แปลว่าประกาศ ถ้า announcer ก็คือผู้ประกาศ ผู้ประกาศข่าว ผู้ประกาศ เข้าใจไหม announcement แปลว่าการประกาศ announcement
ครับ He begin by saying
announce announcement แล้วก็ announce อีกมัน announce อะไรอีกวะ announce แปลว่าประกาศ ประกาศ อันนี้ผู้ประกาศ อันนี้การประกาศ อันนี้เป็นคำนาม อันนี้เป็นคำนาม ตัวนี้เป็นกริยา เข้าใจยัง เข้าใจยัง
ครับผม ครับ
public แปลว่า public แปลว่า public แปลว่าสาธารณะ หรือรัฐแบบของสาธารณะส่วนกลาง ถ้า private แปลว่าเอกชน private แปลว่าเอกชนจำไว้ให้มันได้ลูก ที่ airport สนามบินนะครับ แล้วก็ลองแปลให้ฟังสิ begin แปลว่า begin แปลว่าเริ่มต้น start ก็แปลว่าเริ่มต้น แต่คำว่า begin เริ่มต้นที่รู้จุดเส้นศพ สิ้นสุดว่าจะจบตรงไหน แต่สละ start เนี่ย start เนี่ยเริ่มต้น แต่ไม่ได้เอาที่สิ้นสุด เข้าใจยังเริ่มต้นเหมือนกัน แต่เริ่มแค่เริ่มต้น เข้าใจยัง
ครับผม
อ่ะพูดซิคันนี้
คำไหนครับ
แปลสิแปลให้ฟังข้อหนึ่งตอบอะไร
ข้อหนึ่งตอบ
แปลก่อนสิอย่าเพิ่งตอบดิแปลก่อน เอาข้อไหนอย่าเอาแปลก่อนแปลโจทย์ก่อนผู้ประกาศเป็นยังไง
ผู้ประกาศในที่สาธารณะ
System ก็คือระบบ System แปลว่าระบบ
เต็มคือระบบ
ระบบสาธารณะก็คือในระบบส่วนกลางที่สนามอะไรนั่นเอง ที่สนามอะไร
สนามบินสนามบินครับ
สนามบิน ได้เป็นยังไงได้ทำการอะไร ได้ทำการประกาศ ได้ทำการประกาศ to make an announcement เขาควรเริ่มต้นพูดว่าอย่างไร ได้ทำการประกาศจะว่ายังไงการที่คนจะประกาศก็ต้องพูดยังไงก่อน ภาษาไทย
Attention please เหรอครับ
เออ มันเป็นตาใดวะ มันถือบ่เดี๋ยวลองดูเฉลยซิ ตอบถูกต้องครับ Attention please attention please Mark attention please Mark เข้าใจยัง Mark
ครับ
เออ เอาแปลข้อสองเองดูสิ จะแปลอะไรข้อสองแปลดิ
An exchange student at your school loves to eat sticky rice and mango. He has just finished a large pan of it. You ask.
Plate plate แปลว่าจาน plate
Plate
plate of it you ask อ้าว
plate.
An exchange student at a school loves to eat sticky rice and mango. He has just finished a large plate of it. You ask. เอาอะไรดีแปลก่อนแปลก่อน แปลก่อนแปล
นักเรียนแลกเปลี่ยนที่โรงเรียนของคุณชอบที่จะกินข้าวเหนียวกับมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง พูดไปเลยข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง
เออ
He has just finished
เขาเพิ่งเสร็จ
เขาได้กิ
เขาเพิ่งกินเสร็จจานใหญ่ๆ large large แปลว่าใหญ่ ฟังนะ large large แปลว่าใหญ่ big แปลว่าใหญ่ enormous แปลว่าใหญ่โตเหมือนยักษ์ enormous ก็ใหญ่โต large larger large แปลว่าใหญ่ big แปลว่าใหญ่ enormous แปลว่าใหญ่ small แปลว่าเล็ก tiny แปลว่าเล็ก เนี่ย เข้าใจไหมครับ Small tiny แปลว่าเล็กนะครับ enormous แปลว่าใหญ่ giant ยักษ์อย่างเงี้ยแปลว่าใหญ่ พวกนี้จะใหญ่ใหญ่ใหญ่ อันนี้เล็กเล็กเล็กเข้าใจยัง เข้าใจยัง
ครับ
เออ enormous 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 ก็ใหญ่ big ก็ใหญ่ large ก็ใหญ่ giant ก็ใหญ่โต แบบยักษ์เลย small กับ tiny แปลว่าเล็ก little อะไรอย่างเงี้ยได้เล็กน้อย small กับ tiny เข้าใจยัง เอาแปลสิ
ครับผม
เอาข้อไหนคันนี้ ข้อสองเอาอะไร
อันนี้ผมไม่รู้เลยว่ามันจะเอาข้อไหนอะ
เอาสิ
ถามไหม
คุณควรจะถามว่ายังไงพอเขากินจานใหญ่ เขากินจานใหญ่ ๆ เสร็จเรียบร้อยเนี่ย just finish just คือเพิ่งกินเสร็จ คุณ ควรจะถามว่าเอาเพิ่มไหม
Can you take over ครับ
มันกินเสร็จต้องเอาเพิ่มหรือว่าอิ่มไหม ประมาณนี้จะเอาอะไร
ก็ Do you need some more?
เหรอ ต้องถามว่าคุณสุภาพต้องถามสุภาพก่อน Would you like คุณอยากได้ another helping คุณก็ต้องเอาคำสุภาพก่อนต้อง would you like would you like นี่คือ คุณอยากได้อีกเพิ่มความช่วยอีกสักอันไหม การช่วยเหลืออีกไหม อะไรที่คุณจะเอาอ่ะ คือ another helping คือการช่วยเหลือจะเอาแบบไร จะเอาน้ำหรือจะเอาของหวานอะไรอีก ประมาณนี้ Do you need some more คุณต้องการเพิ่มอีกไหม อันนี้มันแปลว่ามันไม่สุภาพ What more เพิ่มขึ้น Can you take over คุณจะครอบครองมันทั้งหมดไหมเนี่ย take over เนี่ย มันไม่ได้ มันภาษาไม่เพราะ เข้าใจยัง เข้าใจยัง Would you like ต้องเอาความเพราะมาด้วย Would you like Would you like another helping เข้าใจยัง
ครับผม
เอาต่อไปข้อสามสิพูดข้อสามสิ
Mary is wearing a new pair
วอที่ไหนอ่ะ wearing wearing
of wearing a new pair of shoes which are very
of shoes
of shoes
of shoes รองเท้า
which are very
very comfortable
uncomfortable very
uncomfortable
uncomfortable she said
she says to her friend
to her friend.
แปลสิ แปลให้ฟังสิ
เมรี่ได้ใส่รองเท้าคู่ใหม่เหรอครับ
กำลังต้องกำลังด้วย ing กำลังสวมใส่
กำลังสวมใส่รองเท้าคู่ใหม่
ที่ซึ่ง which ที่ซึ่ง
มัน
which ที่ซึ่งเราหมายถึงรองเท้า
ที่ซึ่ง
ที่ซึ่งมันไม่ใส่ไม่สบาย uncomfortable uncomfortable comfortable เนี่ยจำไว้เลย comfortable แปลว่าสะดวกสบาย ถ้า un แปลว่ามันใส่แล้วมันแน่นมันคับ มันไม่สบายไม่พอดีอ่ะหล่อนจะพูดกับเพื่อนของหล่อนว่ายังไง She said to her friend มันไม่สบายจะบอกว่ายังไง รองเท้ามันเป็นยังไง
แป๊บนึงนะผมขอหาคำคำหนึ่งก่อน bitten นี่แปลว่าอะไรครับ
ข้อสอง อะไรครับ
Bitten นี่แปลว่าอะไรครับ
Bitten มันกัด มันกัดเท้าฉันมันแน่นมันกัด
งั้นก็ตอบข้อหนึ่งนะครับ
เออ bitten ว่ามันกัด ข้อสองนี่เท้าฉันมันกำลังฆ่าฉันเนี่ย เท้าไม่ได้ฆ่านะครับรองเท้าสิมันฆ่า Don't step on foot อย่าก้าวอย่าใช้เท้าก้าวไปเดินอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ I want smaller feet ฉันต้องการเท้าที่เล็กกว่านี้จะไปเอาเท้าเล็กได้ยังไงเท้ามันก็แค่นั้น มันก็ต้องไปต้องการอะไรรองเท้าสิมันจะไปเอาเท้ายังไงให้มันเล็กขึ้นใหญ่ลงได้ยังไงเท้า เข้าใจยัง I'm being bitten ฉันกำลังเหมือนจะถูกกัดเท้า มันแน่น bitten คำว่า bitten นี่แปลว่า bit นี่แปลว่า a bit แปลว่าน้อย ถ้า bitten นี่แปลว่า ถูกกัดหรือ bite มันมาจากคำว่า bite bite แปลว่ากัด แต่มันช่องสามเนี่ยมันแปลว่าถูกกัด แต่ถ้า bitter แปลว่าขม bitter นี่แปลว่ารสชาติขม จดลงไป bitter นี่แปลว่าขม จดลงไป มันจะได้จำด้วย เอาสมุดจดลูก จดศัพท์ลงไปมันจะได้จำด้วย
Maybe this time I'll try. I kinda like the way you call me baby. What am I supposed to do? Honey, if I'm gonna fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you. How did I get here? I'm officially confused.